วันนี้นะครับเราจะมาทายชื่อขนมไทยกัน ที่เห็นอยู่ตอนนี้มีสี่ชนิดนะครับ รู้จักไหม
ไม่รู้จักเลย
ฮะ
ไม่รู้จักเลย
ถ้าทายถูกนะครับ ได้เงิน หนึ่งร้อยบาท ชื่อละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ มั่นใจอันไหนลองค่อยๆคิดก่อน ติ๊กตัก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 
ขนมครก
ติ๊งตัง ได้ไปแล้ว ยี่สิบห้า บาท
โดนัท
no สังเกตดีๆสิว่าเขาเป็นยังไง เขาเหมือนโดนัทปกติไหมคะ มีมีความพิเศษยังไงบอกมามิ
โดนัทงาขาว
<laughs> no
สาคู
สาคู เกือบถูกแต่ไม่ถูก เกือบถูก
สาคี
<laughs> น้องภู
สูคู
ถ้าสาคูอ่ะเขาจะไม่มีมะพร้าว สาคูเขาจะเป็นใสๆ จำได้ไหมที่กินกับข้าวเกรียบปากหม้อ อันนี้ไม่ใช่สาคูค่ะ อะไรดี
สูคี
ไม่ใช่สาคูสาคีไม่ใช่เลย ขนมอะไรเขามีไส้หวานๆอยู่ข้างในด้วยนะ
ขนมเผือก
เอ๊ะไหนอันหลังสิ อันหลังสิ
อันนี้
อันนี้ป้าป๋าซื้อกินหลายครั้งมากเลยนะคะ แล้วเวลากินเขาจะโรยน้ำตาลด้วย รู้ไหม
สาคู <laughs>
อ่ะ พีพีกินได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วงกลมงาขาว อันนี้เป็นวงกลมงาขาว
โอ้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  โอ้ มีภูพูดชื่อออกมาถูกหนึ่งคำนะครับ
วงกลมงาขาว
มามีบอกมีพูดชื่อคำถูกหนึ่งคำนะครับ
คำว่างาขาวหรือวงกลม คำว่างาขาวหรือวงกลม
No มามีให้ทายไง ถ้ามามีบอกแปลว่าไม่ต้องทายถูกปะ
โดนัทงาขาว
มามีจะบอกให้นะคะ คนไทยสมัยก่อนนะ เขาจะตั้งชื่อง่ายๆ ตามอะไรรู้ไหมคะ
ตามรูปขนมเหรอ
ตามวิธีการทำ ตามดีไซน์ ตามรายละเอียดของขนมชิ้นนั้น แค่หนึ่งคำขนมอะไร อันนี้ก็หนึ่งคำขนมอะไร เออ
กลม
คล้ายๆกลม ขนมอะไร คิดเร็วหน่อยตอบช้าหมดเวลาแล้ว
ขนมกลม
ผิด ไม่ใช่ขนมกลม ยังมีสิทธิ์ทาย ถ้าหนึ่งนาทีภูทายช้า สิทธิ์หมด เมื่อกี้มามีบอกว่ามีคำออกมาแล้วหนึ่งคำด้วย แล้วชื่อเขาแค่คำเดียวด้วย
ขนมวง
ถูก
เย้ ขนมวงขนมวง
เออเอาลองชิมหน่อย ลองชิมหน่อย ลองชิมหน่อย ของพี่อยู่นี่ไงคะ
พี่อาคันพี่อยู่นี่
อืม
ขนมวงนะคะ
มันหวานเกิน
ข้างบนของโดนัทเขาจะใส่น้ำตาลอ้อย อันนี้คือความพิเศษของขนมวงนะ
อืม
เหมือนโดนัทแต่ไม่ใช่โดนัทนะคะ อ่ะต่อมา
อันนี้
ลองคิดสิขั้น
ตอนเด็กๆเคยจำชื่อได้อะตอนนี้ลืมไปแล้วน่ะ
เขาเขาเอาขนมอันเนี้ยไปทำด้วยวิธีอะไร
มาลองจำไม่ได้
อ่ะโอเคผ่าน
อันนี้
ข้อสุดท้ายค่ะ
อันนี้
เอ๊ะอะไรเหลืองๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถั่วเหลือง
อ่ะถั่วถูกค่ะ ขนมถั่วตูด
ขนมถั่วเขียว
เอ้ย
ขนมถั่วแดงขนมถั่วม่วง
สิบวินาทีสุดท้าย
ไม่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 ขอขอขอ
ตอนนี้ได้ไปห้าสิบบาทแล้ว
ถั่วเผือกขนมถั่วเผือก
เอ้ย
ขนม
อ่ะ มามีเฉลยเลยค่ะ
ถั่วกลม ไม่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 
หมดเวลาแล้วค่ะลูก อันนี้นะคะ ชื่อว่าอะไรบอกมามีอีกทีนึง
ขนม วง
ขนมวง อันนี้ขนมอะไรคะ
ขนมเผือก
ขนมต้ม
โอ้ my god ลืมได้ไงเนี่ย
คุ้นไหม คุ้นไหมคะ
คุ้นมาก
แล้วก็ว่า
เพราะว่าเรากินหลายครั้งอยู่ใช่ไหมคะ และอันนี้ขนมอะไรคะ
ครก
ขนมตัวยะ
ขนมครก
ขนมครกไส้อะไร เอากินโชว์มามีหน่อยเร็ว
ขนม
อ้าวอร่อย
ขนมครกไส้อะไรคะ
ข้าวโพด
ไส้ข้าวโพดและอันสุดท้าย ขนมถั่วแปบ คุ้นไหมคะ
อ่
ไม่คุ้นหรอ เราไปวังหลังเราก็ซื้อมากินนะ แล้ววันก่อนป้าป๋าก็ซื้อมากินด้วย ต่อไปน้องพุทธจะจำได้หรือยังนะสี่อย่างนี้
จำได้
อันไหนทวนให้มามีหน่อยมีอะไรบ้าง
ขนมครกขนมวงขนมแปะ
ข
ขนมต้ม
ขนมถั่วอะไรนะคะ
ขนมถั่วแปะ
ตัวถั่วแปบปอแอ
ขนมถั่ว
ปอแอ ปอแปบ
แปะ
อืม
ขนมถั่วแปะ
ไม่ใช่แปลก
แปะขนมถั่วแปะ
แปบ ปอแอ ปอแปบ
ขนมถั่วแปบ
ถูกต้อง
ขนมต้ม
โอเค กินให้อร่อยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะพี่พี <laughs>
บ๊ายบาย
บายค่ะ
บาย